สวัสดีจ้า ขอถามเลยครับ ถ้าผมมีรถ ขับพรีเมียมนี่เงินดีไหม พอทราบไหมครับ อ่า ถ้าผมมีรถขับ Grabpremium ถ้ามีอยู่แล้วเนาะ มีอยู่แล้วเช่นพวกอะไรแคมรี่ใช่ไหมแอคคอร์ด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณพวกนี้ปะ ช่วงนี้หลักๆก็จะมีแค่พวกนี้ถามว่าราคาดีไหม พอได้ไหมมันมันก็พอได้ถ้ามีรถอยู่แล้ว แล้วเอามาวิ่งเสริม เนาะแต่ว่าอย่างอย่างถ้าไม่ได้แบบที่จะมาวิ่งกับประจำอ่ะ มันก็พอได้แหละครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ราคาไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนนะบอกไว้เลย นะครับ เรื่องราคาไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน เรื่องเงิน ก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแน่นอนนะครับ ก็พอถูๆไถๆไปได้ คนที่วิ่งพรีเมียมกันอยู่แล้วเนี่ย ส่วนมากเขาจะมีบางคนเนี่ยเขามีลูกค้าประจำคนที่วิ่งกันเป็นประจำอ่ะส่วนมากอ่ะบางคนเขาก็จะมีลูกค้าประจำนะครับ ที่เขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขานะครับ แล้วก็มีลูกค้า แลกเปลี่ยนกันนะครับ หรือวิ่งกันจนจนรู้แล้วว่าจุดไหนมีงาน นะครับ ไปรอจุดนั้น นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับว่า เงินไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ งานก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน นะครับพรีเมียมมันเป็นคนที่ชอบมีตังค์อะที่เขาถึงจะเรียกเพราะว่าราคามันแพง นะครับยังไงก็ถ้ามีรถก็ลองวิ่ง แต่ถ้าไม่มีก็อย่าเสี่ยงที่จะออกรถมาวิ่งนะ นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ